สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับ TOFU CARTON กันอีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็จะมา ขายสกุชี่ล็อตสี่กันนะคะ คือแบบเมื่อวานบอกว่าจะอัดใช่ไหมคือมันอัดไม่ได้ค่ะคลิปมันนานเกินนะคะ ก็ไปดูกันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการที่เสียเวลานะคะ บันหน้า love นะคะ มีสีตามนี้นะคะ นุ่ม slow ทุกชิ้นนะคะ ขออนุญาตบีบนะคะ นุ่ม slow ทุกชิ้นนะคะ ราคา ยี่สิบ บาทนะคะ นุ่ม slow นะคะ แล้วก็ครัวซองนี้จาก สามสิบ เซลล์เหลือ ยี่สิบ นะคะ ถุงก็จะยับหน่อยนึงนะคะ นิ่มๆนะคะ ไม่ค่อย slow เท่าไหร่นะคะ นี่นะคะคือราคา ยี่สิบ หมดเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นบันหน้าตลกนะคะ ก็มีหน้าตามนี้เลยนะคะ นุ่ม slow นะคะ ราคา ยี่สิบ บาทเหมือนกันนะคะ นุ่ม slow ทุกชิ้นนะ ล็อตนี้เอามาแบบพวกบันๆนี่คือ slow มากนะคะ ราคา ยี่สิบ บาทนะคะ นี่ค่ะก็เป็น เอ่ออะไรนะ บันกุเดทามะนะคะ แบบสีขาวนะคะ ราคา ยี่สิบ นะคะ มีหน้าตามนี้นะคะ นุ่ม slow นะคะ อันนี้พูดจริงๆนะคะ ไม่ได้โกหกอะไรเลยนะคะ อันนี้ค่ะ ราคา ยี่สิบ บาทนะคะ อันนี้จะเป็นพวกบันหน้าซานิโอนะคะ จะมีเป็นพวกหน้าคาบิ ปัมปัมปูลินนะคะ แล้วก็แบบนี้เลยค่ะ นุ่ม slow ทุกชิ้นนะคะ ขอบอกนะคะ ขออนุญาตบีบนะ ก็ไม่กล้าบีบมากเดี๋ยวจะเป็นตำหนิเอานะคะ เลือกสีเลือกหน้าได้นะคะ ยี่สิบห้า บาทค่ะ บันใช่น่าจะใช่บันนะคะ เป็น Animal บันนะคะ ราคา ยี่สิบห้า นะคะ นิ่ม slow นะคะ ก็ slow นิ่มๆนะคะ ก็ไม่ค่อย slow เท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ก็นิ่มๆนะคะ เลือกสีเลือกหน้าได้นะคะ ยี่สิบห้า บาทนะคะ จะขายแพงกว่าร้านอื่นขอโทษด้วยนะ เพราะว่าเราก็รับของมาแพงนะคะ เป็นปังแผ่นนะคะ ยี่สิบห้า บาทเหมือนเดิมนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ อันนี้จะเป็นปังแผ่น ไร้หน้านะคะ ตามจริงมันคือสีถลอกอะแหละค่ะ ไม่ได้ทำนะ มาจากโรงงานนะคะ สีมันถลอกนะคะ ก็ถลอกนิดหน่อยนะคะ ก็เป็นปังแผ่นไร้หน้าแล้วกันนะคะ นุ่ม slow ทุกชิ้นนะคะ เลือกสีเลือกหน้าได้นะคะ คาปิก็มีนะคะ แบบนี้ก็มีนะคะ นุ่ม slow ทุกชิ้นนะคะ ยี่สิบห้า บาทค่ะ อันนี้เป็นบันหน้าแมวนะคะ ก็ ยี่สิบห้า บาทเหมือนกันนะคะ รับของมาแพงนะ ขอโทษด้วยนะคะ นุ่มนะคะ บางชิ้นสีก็แบบว่าจะอาจถลอกนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะ เนี่ยค่ะ ขอโทษนะคะ เราไม่ได้ทำนะ เพราะว่ามันมาจากโรงงานนะคะ ก็เลือกสีเลือกหน้าได้นะคะ นิ่ม slow นะคะ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ต่อไปจะเป็นราคา สามสิบห้า บาทนะคะ เป็นซาลาเปาจุกเหลืองนะคะ นิ่ม slow ทุกชิ้นนะคะ สามสิบห้า บาทนะคะ รับของมาแพงขอโทษด้วยนะคะ อันนี้ถุงมันถุงมันเปิดเดี๋ยวเราจะแบบปิดให้นะคะ นิ่ม slow ทุกชิ้นนะคะ สามสิบห้าบาทค่ะ ก็จะเป็นมาการองนะคะ สีเขียวนี่ถุงขาดเราไม่ได้แกะออกมาเล่นนะคะ มันแบบ แพ็คมาอย่างนี้อยู่แล้วนะ ถ้าใครซื้อสีเขียวไปขอโทษด้วยนะคะ ก็มาการองมาทั้งหมดห้าชิ้นนะคะห้าสีนะคะ เลือกสีเลือก เลือกสีได้นะคะ นิ่มๆสโลว์หน่อยๆนะคะ ก็น่ารักดีนะคะ สีสดใสมากเลยนะคะ ก็สามสิบห้าบาทค่ะ ก็จะเป็นโอริโอนะคะ เลือกไส้ได้นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ทำอีกแล้วนะคะ คือมันก็ถลอกอีกแล้วนะคะ ดูนะคะ เห็นไหมโฟกัสหน่อยสิ เนี่ยนะคะ มันถลอกนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนทำนะคะ ก็อีกอันนึงจะไอสีม่วงเนี่ย มันก็ถลอกนะคะ แล้วก็แบบถุงขาดด้วยขอโทษด้วยนะคะ เราไม่ได้ทำมา <laughs> เออจริงๆนะคะ ก็อันนี้โอริโอสามสิบห้าบาทนะคะ มินิรอยัลซอฟนะคะ เหลือสามสิบบาทนะคะ จากสี่สิบห้าเหลือสามสิบบาทนะคะ ลดแหลกสุดๆแล้วนะคะ สีเข้มเหลือสองชิ้นนะคะ สีอ่อนเหลือสามนะคะ เหลือสามสิบบาทเท่านั้นนะคะ เซลล์สุดเลยนะคะ ปังเนยสดอันนี้ไม่ได้เหลือค้างนะคะ ปังเนยสดขายดีมากแนะนำนะคะ ล็อตนี้เอามาเยอะนะคะห้าสิบบาทนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ขออนุญาตบีบเนาะนิ่ม slow นะคะ นิ่ม slow ทุกชิ้นนะคะรับประกันค่ะ เนี่ยนะคะ มีกลิ่นหอมด้วยนะห้าสิบบาทค่ะ ก็จะมีเข้ามาใหม่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็จะเป็นขวดนมนะคะ สีฟ้านะ นิ่ม slow นะคะ มีกลิ่นหอมนมนะคะ แล้วก็มี tag แล้วก็เป็น ball chain สีทองนะคะ เนี่ยค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ TOFU CARTOON นะคะ หรือว่าเต้าหู้การ์ตูนนั่นเองนะคะ เนี่ยนะคะ ข้างบนเป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ อันนี้ชื่อร้านเฉยๆนะคะ ถ้าไม่ชัดเดี๋ยวจะเขียนในคอมเมนต์ให้นะคะ คือล็อตนี้นะคะ ก็แบบเอามาเยอะนะคะ เยอะกว่าสามล็อตที่แล้วนะคะ แล้วก็แบบของนิ่มๆ slow ทุกชิ้นเลยนะคะ ก็อย่าลืมอุดหนุนแล้วก็ติดตามกดไลค์กันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย